ขณะที่พันตำรวจโททักษิณได้กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่นครเวียงจันทน์อวยพรปีใหม่แด่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีโดยระบุว่าพลเอกเปรมเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพรัก ตอนที่ยังอยู่เมืองไทยก็ได้ไปกราบเคารพเป็นประจำปีนี้พลเอกเปรมอายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรงจึงฝากกราบด้วยความปรารถนาดีให้มีสุขภาพดีต่อไป
แล้วว่าที่มันเป็นอย่างนี้รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เพราะมีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้เขามีโครงสร้างของการจัดการบริหารจัดการในอำนาจนั้นๆอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยแต่บังเอิญเมื่อมีบารมีสามารถแอบสั่งงานได้แล้วคนข้าราชการก็เกรงใจแล้วก็ต้องปฏิบัติตามโดยที่ยอมเลี่ยงยอมผิดคำสั่งผู้บัญชาโดยตรงนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ แล้วก็คำว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จึงกลายเป็นที่ฮือฮามากแล้ววันนั้นเนี่ยนายสนธิ ลิ้มนี่แหละ ก็ไปกล่าวหาออกเลยว่าผมหมายถึงพระเจ้าอยู่หัว ผมมีบังอาจ ผมมีความจงรักภักดีผมมีบังอาจเอื้อมถึงจะไปพูดถึงขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วผมหมายถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่ผมหมายถึงอย่างนั้นแต่ผมไม่กล้าพูดวันนั้น แล้วก็มีคนของพลเอกเปรมนี่แหละ โทรมาบอกว่าให้ผมพูดให้ชัดได้ไหมว่ามันไม่ใช่พลเอกเปรม ก็มันใช่อ่ะผมก็เลยไม่พูดแล้วก็ไม่ตอบอะไรเลย ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าท่าน หลังจากนั้นเนี่ยท่านเดินสายเลยนะครับนี่แต่งเครื่องแบบ ทหาร บกทหารเรือทหารอากาศ แต่งเครื่องแบบ แล้วก็ออกเดินสายด่าผม ไปโรงเรียนจปรแต่งชุดทหารบกไปโรงเรียนทหารเรือไปโรงเรียนในเรือแต่งชุดทหารเรือไปโรงเรียนทหาร เรียนในเรืออากาศแต่งชุดทหารอากาศโดยพลเอกสุริยะมักจะไปด้วยบ่อยๆนั่นคือคู่หู